ส่วนนักข่าวพลเมืองวันนี้นะคะ คุณพัฒนะ พิมพ์แน่นพาไปติดตามประเพณีสงกรานต์และการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมการมีส่วนร่วมของคนหลากหลายช่วงวัยในชุมชนค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียน หมากพลู ขันหมากเบง คือเครื่องสักการะบูชาส่วนหนึ่ง ที่ชาวบ้านต่างนำมาใช้ประกอบพิธีบูชารอยพระพุทธบาท ในพื้นที่ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และผีบรรพบุรุษ เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตามความเชื่อในช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมา นอกจากการสักการะรอยพระพุทธบาท คนในชุมชนยังประกอบพิธีสรงน้ำภายในถ้ำเพื่อบูชาพญานาค โดยมีผู้นำทางจิตวิญญาณหรือเฒ่าจ้ำพาทำพิธีตามความเชื่อพร้อมกับคนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีนางเทียม ซึ่งหมายถึงร่างทรงดวงวิญญาณบรรพบุรุษในชุมชน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงสูงอายุที่ได้รับการยอมรับ หรือบางครั้งอาจเป็นชายแต่งกายเลียนแบบหญิง เพื่อให้พิธีกรรมดำเนินไปอย่างครบถ้วนตามความเชื่อดั้งเดิมของชุมชน
จนถึงปัจจุบันนี้ครับก็เริ่มทำพิธีมาก็อายุสิบสี่ปีที่ได้รับแบบปู่ที่เข้ามาอยู่ ที่มา ปกปักรักษาอ่าเพื่อไม่ให้เราเจ็บป่วย ให้เราอยู่สุขสบายครับก็คือแบบเป็นความเชื่อของ ชุมชนหรือว่าในกลุ่มนั้นๆที่พวกพ่อแม่เพื่อนพาทำมาครับก็ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้ในวันนี้ก็คือเป็นวันสงกรานต์ก็คือเป็นเจ้าบ้าน เพื่อนจะมาแบบ สักการะรอยพระบาทอ่าก็เป็นเจ้าบ้านหรือว่าเจ้าเมืองเจ้าเมืองหรือเจ้าหัวเมืองครับที่เพื่อนมาปกปักรักษาที่มาทรงมาเทียมเป็นของเก่าครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่เราได้รับสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบัน
ก็เชื่อมาเชื่อมาตั้งแต่เด็กนะครับเชื่อมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าตั้งแต่ปู่ย่ามาก็ สอนก็ มีความเชื่อแบบนี้มาตลอดรุ่นผมก็มีมาเข้าพิธีอย่างนี้ก็เยอะวันนี้ก็มาเห็นเพื่อนด้วย ครับเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็รุ่นน้องก็มีครับเด็กรุ่นรุ่นเล็กก็มีได้มาเจอกันเยอะขึ้นได้มาสังสรรค์ได้มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน จาก ประสบการณ์ภายนอก นำเข้ามาภายในหมู่บ้าน แล้วก็พัฒนาหมู่บ้าน
มากกว่าการสักการะรอยพระพุทธบาท บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และวิญญาณบรรพบุรุษ พิธีกรรมความเชื่อ วันสงกรานต์และการกลับบ้าน ยังเป็นการสืบสานประเพณี และการแสดงออกทางวัฒนธรรม เป็นโอกาสรวมญาติมิตรทุกช่วงวัยในชุมชน ได้กลับมาพบเจอ มาเติมพลังใจระหว่างกัน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พัฒนะ พิมพ์แน่น นักข่าวพลเมือง รายงาน